โอ้ร้อนอยู่ดิแค่เฝ้าครับ
รอก่อนไหม
มันร้อนมากได้อยู่
เอาข้าวออกไปเรื่อง
โอ้
หัวนี่หัวเอาไหมนี่
ไม่กินหัว
หัว
ฮะ
ฉันไม่กินหัว เธอกินเหรอ
กินหัวอยู่
โอ้ยร้อน
อย่าเป่าแกมันเหยียบทุกวัน นี่นะครับพี่น้อง
ร้อนเกินอ่ะ
เมนูนะครับคืนนี้อุ๊ยอะไรเหี่ยสิตรงนี้
ไม่
โอ้ยร้อน
กินบ่อยแล้ว
เดี๋ยว
มันไม่ร้อนเหรอ
ไข่เจียวอันนี้มันโอเวอร์
ร้อนอยู่เนื้อปูอยู่นี่
ไข่
แล้วทำไม
ลี
เจียวปูค่ะแม่
ก็รอมันเย็นดีไม่ต้องรีบเดี๋ยวมือมันพอง
มันได้อยู่
ได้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 
มันมีถุงมืออยู่
ถุงมือมันก็บางมันร้อนจะตาย
ก็วางสีแล้วกันนะแกทำไม
ก็อยากกินไง
ดีๆจะแกให้
ก็แกะเองได้ยังไม่อยากรบกวน อ๋อกระเด็น
เอากินซาบีเลยมันจะได้กินไง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมีผู้ชายแกะกุ้งให้แล้ว ไม่ร้อนเหรอวะ
วันนี้ นิดนึง
มันร้อนมากนะ
ได้อยู่
เอาดีๆนะไม่ใช่ว่าแบบ
ลิกแหลกเอา ลิกแหลกเอา
อืม เอาแบบ
อยู่แถวนั้นนะอะไรนะเขตนี้
รามอินทรา
เราไม่เคยมาเลยไหมแถว
เฮ้ยเพื่อนผมปะเนี่ย
ไม่เคย
นาตีเพิ่นเซิร์ช
อันนี้ไว้ทำไมอ่ะไว้อ๋อไว้กับปู
อุ้ยผมเปื้อนปะเนี่ย
ไม่เปื้อนหรอก
พอแล้วเดี๋ยวมือพองรอมันเย็นไปค่อยกินไม่เป็นไรนะรอมันเย็นจบ
มันบ่ฮ้อนบ่ มันได้ใส่แล้ว
ไม่กินแล้วไม่เอา
มันได้ใส่แล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
ไม่เอา
อันนี้อร่อยนะ
5 ลูก
แกะให้ก็กินวะ
อร่อยมันหวานมันก็เฉย
แกะให้
20,000 ท่าน
แกะให้ก็กินเหรอวะ
เมื่อกี้เนียน
นี่มา
เป็นไร ไแอปหนึ่งเนาะ
เอาดีๆนะอย่าฝืนนะถ้ามือพองไม่รับผิดชอบ
มันบ่ฮ้อนแล้วมันบ่ฮ้อนแล้วมันได้อยู่
ไม่ฮ้อนอะไรล่ะเนี่ย
มาทางนี้ก็ได้เด้อแกมา
ได้ครับ
แกะให้แม่ด้วยเหรอ
มา
เวอร์มากดูแลดีมาก
ดูแลพรีเซนเตอร์ตัวเพิ่นปักตะกามว่าในเท่าไหร่พูดอ่ะ
ต้องดูแลนี้ก่อนปะ
เราต้องผ่านคนนี้ก่อนเหรอ
แม่พรีเซนเตอร์ก่อนปะ
แม่พรีเซนเตอร์
หลายๆตัวก็ได้นะบอส
โอเคแม่ ผมจะรีบ1 ล้านกระปุกเราก็จะแกะกุ้งตัวนี้เลย
เออ
เออเดี๋ยวฉันแกะให้เธอดีกว่า
เอ้ย